พี่ชอบ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ
ใช่ครับไปอยู่กับพี่พี่จะไม่ให้หนูทำอะไรเลย
ใช่หนูไปอยู่ด้วยเลยเหรอ
แล้วพี่ก็จะไม่ทำอะไร
อุ้ยตายแล้วพี่
ดูซิว่าเราจะแดกอะไรกัน
จะ
นี่วันนี้เธอใช้แป้งอะไรผัดหน้าทำไมขึ้นเป็นเส้นขนาดนี้
มีหรือเปล่าเนี่ย
แป้งขนมจีนหรือเปล่าจ๊ะ
อากาศมันร้อนค่ะมันไม่ใช่เช่นนั้นหรอกค่ะ
อ๋อ คุณครับ
ค่ะ
ร้องเพลงคู่กับผมสักเพลงได้ไหมครับ
ว้ายได้เลยค่ะเพลงคู่จะได้หมดเลยค่ะ
16 ปีแห่งความหลัง
อุ้ยเพลงเก่านะเนี่ย
ถูกต้อง
อุ้ยฉันชอบมาก
ไม่รู้ระนาดตีได้เปล่าอาจารย์สุรพลช่วยกำกับระนาดหน่อย
เดี๋ยวนะ เพลงเก่าเลยนะรู้ได้ไงเราชอบเพลงเก่าๆอ่ะ
น้องชายดูมือพี่นะ
ดูมือพี่เขา
ขึ้นมาก่อน
มา
นี่อาเนาเหรออาเนา
ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
16 ปี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูร้องตอนไหนอะ
เอา
ร้องเพลงอะไร
16 ปี
ไอ้นี่ตี8 ปี
อ๋อเพิ่ง8 ปีเองเหรอ
โอ้
กูไม่รอ
ไม่เอาเลยแล้วไม่โถไม่ได้ก็ไม่บอกด้วยเพลงอื่นดีกว่า
เอาเพลงอื่นได้เลยค่ะ
โอ้นวลละอองน้องจะเนียมอายไปทำไมหันมาไกลๆดูสิจะอายไปไหนกัน
อุ้ยไม่เอาอุ้ยไม่เอาเขารู้ทันน้องอายพระจันทร์ดูสิท่านกำลังมอง
ถึงจะมองก็ไม่เห็นเป็นอะไรท่านก็คงสุขใจ ให้เราสมปอง
นึกเอาแต่ใจตามตะพองแน่ท่านมองทำอยู่ยิ้มเป็นในใน
ฉันไม่มองน้องกันไม่มอง
ฉันไม่มองน้องก็ไม่ให้
ฉันไม่มองน้องกันไม่มอง
ฉันไม่มองน้องก็ไม่ให้
ฉันไม่มองน้องกันไม่มอง
ฉันไม่มองน้องก็ไม่ให้
มึงไม่ให้แล้วกูก็ไม่เอากูไปชักว่าวของกูก็ได้
คุณหยาบคายมากพูดอะไรเนี่ย
เล่นตัวอะไรอ่ะ
เจ้าภาพก็ห้ามเล่นหยาบคุณไปชักวงชักว่าวอะไร
เอาขอโทษขอโทษ
ไม่ได้
ลืมไปว่าเขามาย้ำมาเย็นแล้ว
น่าเกลียด
ไม่เอางั้นเปลี่ยนจากชักว่าวแล้วกัน
เปลี่ยนเป็นอะไรคะ
จับกระเจียวด้วยความเร็วสูง
ไม่เอากระเจียวเจียวอะไรมันไม่สวยมันไม่น่ารักกระเจียวอะ
ต้องเรียกอะไร
กระจู
อุ้ย อุ้ยขอบพระคุณอุ้ยพระพรด้วยนะจ๊ะ
คุณป้ามา
ครับ อะไรนะป้า นั่นแน่เดี๋ยวนี้มีงอนด้วยนะ
ขอบคุณครับขอบคุณคุณป้าพรครับมอบรางวัล
ขอบพระคุณ
วันนี้คุณป้าใส่ชุดสวย
ให้กับน้องแอม
วันนี้ใส่สวยมาก
มอบรางวัลให้กับนพ
ค่ะ เป็น
ขอบพระคุณมาก
รัตน์
เซต
นะครับป้าครับขอบพระคุณมากนะป้านะให้ร่ำให้รวยนะป้านะ
และ
ขอบคุณมากนะป้า
ลูกกอล์ฟชวนชมนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกป้า
แมวทองวิสกี้นะครับ
ให้ร่ำให้รวยนะป้าอย่าเจ็บอย่าไข้ให้ตายไปเฉยๆเนี่ย
ป้าขา
เนี่ยพอได้ตังค์แล้วก็อย่างเงี้ย
มาถึงอายุ100 ปีนะป้า
อ๋อ
กูว่า100 ปีไม่คุยกับรากมะม่วงแล้วเลย จัดมา
อ่ะมา